สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง jayzda soi29 ครับ ไฟฉายที่จะนำมารีวิวในคลิปนี้ได้รับข้อมูลมาจากพ่อค้าว่าเป็นไฟฉายที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ให้ความสว่างสูงแล้วก็ใช้ LED ที่ยอดนิยม มีความคุ้มค่าคุ้มราคา หลังจากใช้เวลาสักพักในการแกะกล่องพัสดุนะครับ เราก็จะพบกับกล่องไฟฉายที่แท้จริง จากแบรนด์ Amutorch รุ่น LED สีไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ให้อารมณ์เหมือนว่าเราซื้อกล่องสุ่มกาชาไฟฉายนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง เปิดออกมานะครับ พบกับ กระปุกน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เอาไว้สำหรับทาตามเกลียวต่างๆของไฟฉายนะครับ เพราะว่าไฟฉายได้มาใหม่ๆเนี่ย เกลียวมันก็จะฝืดอยู่ ใครอยากได้ไฟฉายคุณภาพสูง ราคาดีๆนะครับ แล้วก็พ่อค้าใจดีแบบนี้ติดต่อคุณเฟิร์สธนากรได้นะครับ ไฟฉายแล้วก็อุปกรณ์เสริมจะอยู่ในกล่องที่ มีวัสดุกันกระแทกเจาะมาพอดีช่องเลยนะครับ ของแถมเนี่ยอุปกรณ์เสริมจะประกอบไปด้วย สายคล้องข้อมือคุณภาพดี ดีมากนะครับ ปรับได้ด้วย แล้วก็ตัวที่ยึดติดกับไฟฉายนี่ เป็นเชือกที่แข็งแรงดีนะครับ ในถุงพลาสติกก็จะมีอุปกรณ์มาตรฐานที่มักจะแถมกันก็พวกโอริงสำรอง1เส้น แล้วก็ ยาง Tactical Ring ไฟฉาย จับก็ ค่อนข้างถนัดมือนะครับ มี รูปร่างที่ไม่ยาวมาก ผมเป็นคนมือเล็กนะครับ ใส่ถุงมือประมาณไซส์ M กำเวลาใช้งานก็น่าจะประมาณนี้ เอาละเรามาทำความรู้จักไฟฉายกันดีกว่า ที่คราวนะครับเป็นสเตนเลสนะครับ มีการยิงเลเซอร์ XT45 มา แล้วก็ V90 ซึ่ง 45 เนี่ย ตัวเลข 45 มันคือ ตัวเลขที่บอกว่าขนาดของหัวมันเนี่ย 45 มิลลิเมตร V90 นั่นก็คือ LED ที่ใช้นั่นเองนะครับ SBT 90.2 อีกฝั่งหนึ่ง ก็ยิงเลเซอร์ยี่ห้อไว้นะครับ พร้อมกับโลโก้นกฮูกพิโรธ ก็มาดูที่เลนส์กันนะครับ เลนส์ ในคู่มือแจ้งว่าเป็น Coated Glass ก็ไม่ทราบว่าเคลือบอะไร มานะครับ เพราะว่าสีสะท้อนของตัวหลอดไฟเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนสี อย่างตัวนี้เป็น เคลือบ AR มาก็จะออกสีม่วงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเคลือบ AR มาหรือเปล่า ตัวคลาวมันนี้ก็ทำมาเป็นนูนต่ำต่ำมากๆเลยนะครับ แทบไม่ต่างเลย แล้วก็ด้านหน้ามันก็มีร่องรอยของการ CNC มาให้เห็นบ้าง ตรงคลาว ยังมีคมๆอยู่หน่อยๆนะครับ น่าจะต้องเก็บงานกันเองอีกนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็ สวยงามดีครับ ตัวคลาวเนี่ยสามารถถอดได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ถอดนะ ถ้าเกิด ใครไม่มีพวกกล่องกันฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ฝุ่นเข้า ในช่วง บริเวณโคมไฟฉายเนี่ยครับ เป็นปัญหาปวดหัวให้กับหลายๆท่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าฝุ่นแล้วก็รอยเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยเอาออกยากมาก พูดถึงคลาวกันไปแล้วก็มาดูตัวหัวมันกันบ้างนะครับ หัวไฟฉาย หัวไฟฉายเนี่ยมี ร่องระบายความร้อนกับครีบ อย่างละ7นะครับ 7 ช่อง 7 ครีบ ถัดมาก็จะมีสวิตช์เป็นปุ่มยาง ปุ่มยางกันลื่นนะครับ ก็มีความ หนืดมือใช้ได้ แล้วก็พวกร่องตรงหัวเนี่ย น่าจะช่วยให้เรา ควบคุมไฟฉายได้ดีขึ้น มีโอริง ทั้งสองที่เลยนะครับ ทั้งส่วน หัวแล้วก็ส่วนท้าย body มันก็จะสอบเข้ามา มีร่องกันลื่นนะครับ ไฟฉายได้มาใหม่ๆ ส่วน เกลียวบนแล้วก็เกลียวล่างเนี่ย เอาน้ำมันหล่อลื่นทาซะหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่ม คุณสมบัติการกันน้ำนะครับ ว่าตัวนี้ก็แจ้งมาว่า IPX8 กันน้ำได้ 2 เมตรใต้น้ำ ด้านท้ายก็ใช้ โลหะสีทองขนาดใหญ่เลยนะครับ
ก็ที่หัวมันก็
ใช้โลหะสีทองขนาดใหญ่เช่นกัน แผงวงจรอะไรก็ทำมาดูเรียบร้อยดีนะครับ ที่เห็น ฉ่ำๆนี่ก็ผมจัดการเอาน้ำมันทาไปเรียบร้อยแล้ว โคมสะท้อนแสงของ XT45 ใช้เป็นชนิดผิวเรียบนะครับ แล้วก็มีความลึก ค่อนข้างมาก ก็ใครที่ เล่นไฟฉายมาสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะเดารูปแบบของแสงได้ไม่ยากนะครับ คือ ตัวโคมเนี่ยจะบีบให้ hotspot ค่อนข้างเข้ม ส่วน spill เนี่ย จะแคบแล้วก็เวลาแสงส่องไปเนี่ยจะตกห่างตัวหน่อย ฝาท้ายก็มีการเซาะร่องกันลื่นมาให้ กำลังดีนะครับ ตัว วงแหวนสเตนเลสสำหรับใส่สาย คล้องข้อมือก็ ทำมาได้ดี สามารถหมุนได้รอบนะครับ ท้ายเรียบสามารถวางพื้นได้ แล้วก็มีการ คว้านมันข้างในเพื่อทำโลโก้ ถ้าใคร อยากให้ เพิ่มคุณสมบัติแล้วก็เพิ่มการใช้งานนะครับ เพิ่มรูปแบบการใช้งาน ก็น่าจะหาพวกแม่เหล็กแรงสูง ใส่พวก กาวอะคริลิก แล้วก็ติดไปทำเป็นท้ายแม่เหล็ก ก็น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทางดู XT45 V90 นะครับ มีความยาว 131 มิลลิเมตร ขนาดหัวที่ 45 มิลลิเมตร body 26 นะครับ น้ำหนักที่ไม่รวมแบตเตอรี่อยู่ที่ 172 กรัม แล้วก็ เมื่อบรรจุแบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 240 กรัม เดี๋ยวมาดูการใส่ ยาง tactical กันนะครับ การใส่ยาง tactical จะ เริ่มจากเปิด ฝาท้ายก่อนนะครับ แล้วก็จะต้อง ใช้คีมหรือใช้เนี่ยโอริงมันเนี่ยดึงออกมาได้เลย จากนั้นก็ถอด ห่วงสำหรับ ใส่ ถอดวงแหวนโลหะสำหรับใส่ สายคล้องข้อมือนะครับ ตัวยาง tactical เนี่ย บางท่านก็ใส่แบบนี้ แต่ผมอยากจะใส่ทิศนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ให้สัมผัสที่ น่าจะนุ่มกว่า เวลาใส่ก็มันจะ ค่อนข้างพอดีนะครับ เวลาใส่จะต้อง ดึงหน่อยใช้ แรงเยอะอยู่ครับ ตำแหน่งของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ วงแหวนโลหะเข้าไป โอเคครับ เป็นอันเสร็จ ซึ่งไอตัวยาง tactical เนี่ยน่าจะมาจากตัวเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยสวิตช์จะอยู่ทางด้านท้าย ทำให้เป็นไฟฉาย tactical ที่น่าจะใช้งานได้ คล่องกว่า ยาง tactical เนี่ยประโยชน์น่าจะเป็นการ ช่วย การกลิ้งก็ดู ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ถ้า อย่างเงี้ยการกลิ้งพอไหว แต่ถ้าเกิดกลิ้งแรงๆก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ ข้อมูลเชิงเทคนิคของตัว xt45 V90 นะครับ สามารถให้พลังงานแสงสูงสุดถึง 6,300 ลูเมนส์ ที่ความสว่างสูงสุดเนี่ยแสงจะเดินทางได้ถึง 775 เมตร แล้วก็ความเข้มข้นแสงณจุดรวมแสงเนี่ย ทางคู่มือให้มา น่าจะประมาณ 150,000 แคนเดล่าหรือ CD นะครับ เพราะว่าคู่มือภาษาจีนเนี่ยผมแปลไม่ออกจริง ความทนทานของ XT45 เนี่ยก็สามารถกันน้ำ กันฝุ่นได้ที่ระดับ IPX8 ใต้น้ำ 2 เมตร แล้วก็รองรับการตกกระทบพื้นแข็งที่ 1 เมตร ค่าความสว่างที่ทดสอบด้วยค่ามาตรฐาน ANSI FL1 เมื่อเปิดที่ 25 ลูเมนส์เนี่ยจะใช้ได้ 120 ชั่วโมง แล้วก็ความสว่างระดับ 2 1,100 ลูเมนส์เปิดได้ 3 ชั่วโมง ผมทำการเปิดทดสอบได้ผลใกล้เคียงกับที่ระบุไว้ในคู่มือนะครับ แต่ อุณหภูมิของไฟฉายเนี่ยค่อนข้างสูงเลย แล้วก็สามารถเปิดได้ยาวนานเกือบๆ 3 ชั่วโมงเนี่ยจนไฟฉายนั้นดับไปเอง นำแบตเตอรี่มาวัดแรงดันไฟฟ้าเนี่ยก็เหลืออยู่ที่ 2.7 โวลต์นะครับ XT45 มีวงจรป้องกันการใส่แบตเตอรี่กลับขั้วแล้วก็ ป้องกันการจ่ายกระแสไฟของแบตเตอรี่ต่ำจนมากเกินไปแล้วก็จะทำให้แบตเตอรี่เสียหายได้ ค่าแสงสว่าง High 3,200 ลูเมนส์ ไม่ได้ระบุว่าใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในคู่มือก็บอกว่าจะมีการควบคุมโดยชุดวงจร แปรผันตามอุณหภูมิความร้อนภายในของไฟฉายเมื่อใช้งานจริง ถ้ามันร้อนมากเนี่ยไฟฉายก็จะปรับลดความสว่างเอง การใส่แบตเตอรี่นะครับก็เหมือนทั่วไป ขั้วบวก ไปทาง LED โหมดพิเศษอีก 2 โหมดของไฟฉาย ขนาดเล็กแค่นี้ ความสว่างระดับ High เนี่ยก็นับว่ามากแล้วนะครับ Low Medium High แต่ว่าในโหมดพิเศษเนี่ย ค่าแสงเทอร์โบให้ความสว่างสูงถึง 6,300 ลูเมนส์นะครับ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือโหมด Strobe ที่ไฟฉาย XT45 V90 เนี่ยสามารถเข้าถึงได้รวดเร็ว ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบการใช้แสงสว่างค่าใดก็ตาม หรือปิดอยู่ก็ตามเนี่ย ทั้งเทอร์โบทั้ง Strobe สามารถเข้าใช้งานได้เลย Strobe เปิดอยู่ที่ค่าความสว่างใดก็ตามนะครับ ก็เทอร์โบหรือ Strobe ได้เลย ก็จัดอยู่ในประเภทของไฟฉายแรงสูง แล้วก็ tactical ได้ด้วย ระบบการทำงานของไฟฉายก็กด 1 ครั้งเพื่อเปิดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับค่าความสว่าง low medium high แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ low medium high 2 ครั้ง turbo กด 1 ครั้งกลับไปเป็นค่าความสว่างเดิม อีกรูปแบบหนึ่งของไฟฉายนะครับที่ไม่ได้ระบุไว้ในคู่มือก็คือ ความสว่างแบบ smooth นะครับ เมื่อกี้ที่เรากดเนี่ยเป็นแบบ step low medium high แบบ step แล้วก็กดค้างเพื่อปิด การเข้า smooth สามารถทำได้โดยการกดค้างเพื่อเปิดไฟฉายประมาณ 2 วินาที จนไฟฉายเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็กดค้าง จะเห็นได้ว่าไฟฉายปรับแบบละเอียดนะครับ และกด 1 ครั้งเพื่อปิด เหมือนเดิมครับ เป็น smooth ramping แล้วก็เหมือนเดิม 2 ครั้งเพื่อเทอร์โบ กด 1 ครั้งกับค่าความสว่างเดิม 3 ครั้ง strobe กด 1 ครั้งกับค่าความสว่างเดิม XT45 V90 Luminous SBT 90.2 6,300 Lumens ร้อนแค่ไหน ให้ใบไม้เป็นคนพิสูจน์แล้วกันนะครับ ก็เร่งสปีดประมาณ 2.5 เท่าครับ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าให้เวลาอีกสักหน่อยก็น่าจะลุกเป็นไฟได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับ ไฟฉายระบายความร้อนได้ไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องใช้ระบบหล่อเย็นแทน ไม่มีปัญหาอะไรครับ กันน้ำได้ 2 เมตร พอมาล้างปุ๊บก็เย็นฉ่ำทันทีครับ
โอเค
หลังจากที่ผมใช้งานเจ้านกฮูกพิโรธเป็นเวลา 1-2 วันนะครับ ผมก็พบว่าเจ้า XT45 V90 เนี่ยเป็นไฟฉาย tactical ที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับไฟฉายตัวอื่นที่ใช้หลอด SBT 90.2 เหมือนกันเนี่ย ดูขนาดเปรียบเทียบกันแล้วก็จะพบว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ เพราะว่าดูขนาดของไฟฉายอีก 2 ตัวที่นำมาเปรียบเทียบเนี่ย มีขนาดพื้นที่ของไฟฉายที่มากกว่า ทำให้การกระจายความร้อนเนี่ยทำได้ดีกว่า แล้วก็เปิดใช้งานได้นานกว่า ทั้ง 3 ตัวที่นำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นไฟฉายที่ใช้ SBT 90 ทั้งหมดนะครับ การพกพา XT45 ก็เหมาะกับการใส่ในเป้หรือใส่กระเป๋าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าการใส่กระเป๋ากางเกงนั้นทำให้ไม่สะดวกมากๆเลยด้วยหัวที่ใหญ่ถึง 45 มิลลิเมตรขนาดนี้ แล้วก็ความสว่างเนี่ยไม่เป็นที่ต้องสงสัยเลย แต่เรื่องของความร้อนเนี่ยครีบระบายความร้อนกับความสว่าง 3,200 ลูเมนส์ที่โหมด High แล้วก็ Turbo 6,300 ลูเมนส์มันระบายความร้อนไม่ทันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยลดอุณหภูมิได้รวดเร็ว ใช้เวลายาวนานมากกว่าจะลดอุณหภูมิได้ แล้วก็ตัวยาง tactical ที่กันกลิ้งได้ไม่ค่อยดีเนี่ย มันเอาไว้ถ้าเลื่อนมาไว้ตรงหัวมันเนี่ยจะทำให้เราจับยางแล้วก็ใช้งานได้นานมากขึ้น สวิตช์นะครับ ไปอยู่ด้านท้ายน่าจะดีกว่าถ้าจะใช้งานประกอบพวกอาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับ สวิตช์อยู่ที่คอแล้วก็กับห่วง tactical เนี่ยมันไม่แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วก็ความแข็งแรงทนทานครับไม่น่ามีปัญหาอะไร อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือการที่มันไม่มี USB สำหรับชาร์จไฟนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันน่าจะเป็นจุดอ่อนของไฟฉายที่มีฟังก์ชันนี้ สรุปนะครับ XT45 V90 เป็นไฟฉายแรงสูง tactical ที่ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ พกพาไปลุยได้ทุกที่โดยไม่ต้องกังวลว่าแสงสว่างจะไม่พอ แต่กังวลว่าแบตเตอรี่จะพอไหมดีกว่า แล้วก็ราคานะครับ เมื่อนำมาเทียบกับค่าตัวของไฟฉายที่ใช้ Luminous SBT 90.2 เหมือนกันแล้วเนี่ย นับว่าราคาไม่แพงเลย แต่เราได้ พลังของ SBT 90.2 นับว่าคุ้มค่าครับ น่าใช้ ปิดคลิปกันด้วยการเผาใบไม้อีกหนึ่งกองนะครับ หากท่านชื่นชอบการรีวิวสไตล์นี้นะครับ แบบไม่มีแบบแผน แล้วก็นึกอะไรได้ก็ทำของผม jayzda soi29 ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือการคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้ แล้วก็ใครที่ชมเป็นคลิปแรกฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลย ยังไง ฝากการรีวิวคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ